และยาวนานกว่าทุกครั้งที่เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว
ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน
ส่งผลให้หลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าอาจเกิดช่องว่างในการดำเนินงานจนมีการแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานก็เป็นได้
จะไปไหน อ้าวมาจากไหนนี่ ฮะ มาจากไหน มาจากไหน
นายอดิศร เกตมงคลประธานเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติกล่าวว่า
มาจากไหน
นโยบายการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวในครั้งนี้ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
มาจากกี่โมง มามากี่ มาแต่กี่โมง
ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีและเกิดประโยชน์ แต่ขั้นตอนการดำเนินงานยังไม่ชัดเจนเช่นที่ผ่านมา
เจ็ดโมง
เนื่องจากไม่ได้ประกาศขั้นตอนการดำเนินงานให้ชัดเจนในคราวเดียว
ทำงานที่ไหน
ซึ่งอาจสร้างความสับสนและเกิดความไม่ไว้วางใจ
ทำงานที่ไหนตอนนี้ ตัวเอก อ้าว
จากกลุ่มแรงงานก็เป็นได้
ไม่โทรมาหาบ้างเลยตอนนี้
การขึ้นทะเบียนรอบนี้ก็เป็น
ฮะ
คนที่มันทำให้ตัวแรงงานที่ ในกฎหมายเนี่ยสามารถมาขึ้นทะเบียนได้เพียงแต่ว่า เหมือนยังขาดหน่วยก้านที่พัฒนาการเข้ามาไทยมันยังค่อนข้างมีความสำคัญพอสมควรนะเช่น
อ้าว ผู้หญิงคนนี้
การขึ้นทะเบียนจะเป็นเฉพาะในทะเบียนทั่วประเทศซึ่งจะล็อกเลยว่า
มาจาก บ้านตะแบก
ไม่สามารถขยายคนเข้ามาได้
ทำงานที่เสาเอกเออ
ต่อไปเนี่ยมันก็มันก็มีหลายคนที่ที่จะคนจะไปดึงคนแรง
โอ้เธอขับรถเร็วมากเลย
ข้างนอกเนี่ยเข้ามาเทียบได้จะทำให้ไอ้ตัวเรื่องการ การทำการ
นอกจากนี้นายอดิศร เกตมงคลยังแนะนำว่าทุกวันนี้กลไกการร้องทุกข์ของแรงงานข้ามชาติยังเข้าถึงยาก ซึ่งอาจมาจากหลายสาเหตุ ทั้งแรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่ามีระบบการร้องทุกข์ ดังนั้นกระทรวงแรงงานควรเร่งเผยแพร่เรื่องนี้ให้เข้าถึงมากยิ่งขึ้น รวมทั้งจัดหาล่ามหรือเครื่องมือที่เป็นภาษาของแรงงานเพื่อความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น
อ้าว
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความไว้วางใจ
ไปเส้นไหนอ่ะ
กับระบบการร้องเรียนของแรงงานข้ามชาติ และกล้าที่จะเข้ามาร้องเรียนมากขึ้น ขณะเดียวกันเมื่อเกิดความไว้วางใจ
อันนี้แยก
การแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของไทย
ริมคลอง
ก็จะสะดวกยิ่งขึ้น ณภาพิน สุภโกศล รายงาน
กรมประชาสัมพันธ์ขอร่วมสืบสานงานเพลงลูกทุ่งไทยในงานดนตรีในสวนครั้งที่ สิบสี่ ตอนจะขอก็รีบขอก่อนฝนเดือน พบกับสิรินทรานิยากร รุ่งเพชรแหลมสิงห์ของศิลปินคุณภาพดีจะมาสร้างความบันเทิงบนเวทีงานนี้คนลูกทุ่งไม่ควรพลาดชมฟรีที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์พฤหัสบดีที่ สี่ กันยายนนี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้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 
พัฒนาองค์กร
ตกฝ่าไฟแดง
บุคลากรขยายพันธุ์และสร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย
โอ้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ยกย่องสถานศึกษาที่เป็นแบบ